สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับที่เอฟธนภัทรเจริญฟาร์มมาจากดานตำบลหนองไม้สุภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้ก็เป็นแรง วันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พามาเบิ่งแปลงหญ้า ของเฮาเนาะครับ พื้นที่สิบไร่นะครับ ปลูกหญ้าในไปสามไร่แล้วนะครับ มันมาเลสามงาน ลูซี่ แต่ก่อนไร่นี้เป็นลูซี่ ไทยปลูกเป็นหญ้าในนะครับนี่นะครับแปลงท่อนพันธุ์ของเขามีสองไร่นะครับ แปลงนี้ปลูกตั้งแต่กรกฎาคมนะครับสองกรกฎาคมหกหกนะครับ นี่เดือนมกราแล้วก็ผ่านมาหกเดือนแล้วนะครับ แปลงนี้ตอนที่แรกว่าจะไถปลูกหญ้ามันมาเลนะครับ แต่ท่อนพันธุ์ตัดไปแล้วบ่ยาว ของเฮานะครับก็เลยน่าสิลงหญ้าในอีกคือเก่านะครับ รอนะครับ รอว่างนะครับรอว่าง นี่นะครับ แปลงนี้ก็ เป็นแปลงที่ปลูก หญ้าลูซี่ไปก่อน หน้านั้นนะครับไปที่นี่ก็ไถ ไถปรับที่ปลูกหญ้าในนะครับปลูกวันที่หนึ่งมกราคมหกเจ็ดนะครับ ปลูกวันปีใหม่นะครับ สิได้จำง่ายนะครับอย่างก็ปลูกปีใหม่สิได้จำง่ายนะครับนี่ แกนี่ตั้งแต่ปลูกมาบ่ทันได้ตัดนะครับหญ้า ลูซี่น่าสิเจ็ดแปดเดือนได้แล้วนะครับ ฟังนี่โน้นอยู่นะครับนี่ เกิดดีเนาะครับหญ้าอายุประมาณสามสิบกว่ามือนะครับหญ้าในสามสิบกว่ามือ นะครับ เกิดดีนะครับ ขอใดที่เหยียบใส่ดินนี่คือเกิดเลยนะครับ ขอใดซุ่มใดข้างโคกก็คือแดแดแดนะครับแดแดแด แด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 ไปนะครับ กับบ่ได้ซีเรียสนะครับ อาศัยเวลานะครับพูน วันนี้วันที่ยี่สิบนะครับปลูกได้ยี่สิบมื้อแล้วนะครับ ได้ยี่สิบมื้อ ส่วนหญ้านี่ก็โอ้แตกกอดีเนาะครับโอ้โห มันดีกว่า หญ้าอะไรหรือเปล่าเนี่ย นี่นะครับ หญ้าลูซี่ตั้งแต่ เฮ็ดนามา ตั้งแต่หลังเกี่ยวข้าวมาเพิ่งได้สูบน้ำใส่เป็นเทื่อแรกนะครับ อ่าแปลงนี้สูบน้ำใส่แล้วนะครับ อ่า มันบ่ค่อยมักอ่ารถตัดผมนะครับมันบ่ค่อยนี่ครับผมป้าเบิ่งรถตัด รถตัดผมอ่า หญ้าลูซี่มันตัดชิดดินผลนะครับตัดชิดดินแล้วก็บางทีเงามันก็ตายนะครับนี่ เป็นรุ่นรุ่นตัดชิดดินผลนะครับ นี่นะครับ ฟันเลื่อยมันตัดชิดดินผลนะครับ มันก็เลย แดแดแด หลาย ก็เลยห่างนะครับ ที่นี่คันตัดหญ้าลูซี่หรือว่าตัดหญ้ามันมาเลกะ สิได้ปรับเปลี่ยนให้มันยกขายกอ่าใบมีดขึ้นประมาณจักห้าเซนหรือสองข้อมือได้อยู่นะครับ จากพื้นดินนะครับ เห็ดทดลองนะครับเห็ดทดลอง อันนี้ตัดยี่สิบเก้าตุลานะครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบ มกราสองเดือนยี่สิบวัน ได้ซ้ำที่เห็นเนี่ยนะครับเนี่ย อาจจะเป็นน้ำดินบ่ดีนะครับดินบ่ดี หญ้าเนี่ยดีนะครับดินดินดินไม่ดีนะครับ ดินไม่ดีการบำรุงไม่ถึงนะครับ ก็เลยบ่ น่าสิตอบโจทย์สำหรับแปลงของเฮานะครับ ก็เลยได้พักหญ้ามันมาเลไว้ซะก่อนนะครับ อีกอย่างหนึ่งสงสัยตอนนั้นตัดตัดชิดดินโพดนะครับ บ่ได้อันนี้นะครับ จงไว้สี่เดือนนะครับต่อแรกตัดเนาะ แล้วก็ตัดชิดดินเกินไปบ่ก็บ่แน่ใจนะครับอาจจะมีส่วน อาจจะมีส่วน อันนี้ขนาดสูบน้ำใส่ก็แห้งอีกแล้วนะครับน่าสิเอ่อ ชอบความชุ่มชื้น แฉะแฉะชื้นแฉะเป็นไงนะครับ โอ้ ผู้ใดมาหาคนจิริตเนาะบัดนี้ หาคนจิริตก็ขอความกรุณานะครับผู้ใดหาคนจิริตก็ถมให้หน่อยนะครับ แปลงหญ้านะครับมันเป็นแปลงหญ้า นี่นะครับ หาอีกนะครับ นี่นะครับแปลงนี้ที่แรกก็สิเหลือไว้ ปลูกหญ้ามันมาเลนะครับตอนนี้ก็รอปลูกในนะครับมันมาเลพักแล้วนะครับผม ถือว่าไม่ตอบโจทย์สำหรับเรา แต่ว่าถ้ามันยาวเข้าขายท่อนพันเหมือนเดิมนะครับ กิโลละห้าบาทครับรับเองหน้าสวน ครับผม ตัดเองเด้อครับห้าบาท แต่ว่าก็อาจสิตัดให้กันละว่ากันบ่บ่อันนี้เนาะ ก็บ่ได้ลำบากดอกครับให้มีรถตัดอยู่ มาลองตัดรถผมก็ได้บ่ได้ซีเรียสนะ ดีก็แนะนำกันบ่ดีก็แนะนำกัน นี่แปลงนี้ สูบใส่ไปแล้วอาทิตย์หนึ่งนะครับหญ้าลูซี่กันนะครับ ก็ถือว่ายังมีความชุ่มชื้นอยู่ สูบใส่หนึ่งอาทิตย์ที่แล้วนะครับ มันจะเป็นแบบอ่าเขาเอิ้นนี่ยังล่ะเนี่ย เป็นอย่างคือเป็นห่างๆที่เพราะว่ารถตัดผมมันตัดชิดดินแล้วบางต้นมันก็ตายบางต้นมันก็ บ่ตายนะครับเนี่ย นี่บองนี่ตั้งแต่ปลูกมาบ่ทันได้ตัดเลยนะครับ เจ็ดแปดเดือนแล้วจนว่าในมัน ล้นแล้วนะครับผมบ่รู้ว่ามันสิเกิดบ่แต่บ่แน่ใจนะครับเพราะว่าในล้นไปแล้วนะครับ เป็นหมากเป็นในไปแล้วนะครับล้นไปหมดแล้ว เพิ่นขายกิโลละ ตอนนี้เห็นมันขายใน เอ่อ Facebook ในเพจ หญ้ากะลูซี่ กิโลละหกสิบบาทนะครับก็พอซื้อไว้อยู่เนาะครับหกสิบบาทเราซื้อๆซะครับเนี่ย แต่ขนาดผมปลูกไว้ผมยังบ่เนี่ย คิดเบิ่งนี่เอาเอานี่ ผมคิดว่ามันโอ้โห บ่ได้บ่เป็นตาได้พอโลดอกว่าซื่อๆซะ เพิ่งสูบน้ำใส่นะครับอาทิตย์ที่แล้วนะครับ หลังจากเกี่ยวข้าวบ่ได้สูบเลยนะครับปล่อยแห้งเลยนะครับเพราะว่า มีความคิดว่าสิปรับใหม่เนาะ มีความคิดว่าสิปรับพื้นที่ใหม่ปลูกลงหญ้าในเนาะ ก็เลยปล่อยให้มันแห้งเลยนะครับ เออ ก็เลยปล่อยมันแห้งเลย บัดที่นี้มีความคิดใหม่แล้วนะครับ สูบน้ำใส่เอาเลยครับ โอ้มาเด้อมาเด้อนะครับสเน็คลอกคราบสเน็คนะครับ เอ่อ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ สูบน้ำใส่ไว้เลยเนาะครับเดี๋ยว ผมสิเอาหญ้าในลงมาปักดำเอานะครับปักดำเอา ปักดำในที่นี้ก็หมายถึงว่าได้มือละ อ่า ได้มือละเขาเอิ้นอิหยังล่ะ อ่ามือละ มือละเครื่องงานก็ได้นะครับอ่าหมายถึงว่า ปลูกให้นี่ปลูกก็อาทิตย์หนึ่งจังซี่นะครับอ่า ปลูกได้มือละน้อยมือละ สองสามว่าไปจังซั่นนะครับอืมบ่ได้ซีเรียสนะครับ แล้วก็สิปลูกห่างๆคือจั่งดำนานะครับเพราะว่า ความรู้สึกคิดว่าเราบ่ได้เฮ็ดท่อนพันธุ์ขายนะ ลูซี่กับหญ้าในนำให้งัวกินนำกันเลยนะครับอืม เพื่อการประหยัดขั้นตอนบ่ต้องมาไถมาหว่านมาดำอีกนะครับ แล้วคนว่าเอ้าแล้วหม้องนี้เป็นหยังมันคือหลายติครับนี่นี่หม้องนี้เป็นหยังมันคือ มันคือหลายมันคือบ่ตายนำหมู่หม้องนี้คือพี่ชายเอาเลื่อยอ่า อ่าเครื่องตัดหญ้าสะพายบ่านะครับมาตัดนะครับแถวนี้นะครับนี่แถวที่มันเกิดดีๆนี่ครับ คือมันเกิดดีเนาะครับแถวนี้มันเกิดมันก็เกิดจังซี่เบิดแปลงนะครับเอาง่ายๆเลยเนี่ยมันเกิดจังซี่เบิดแปลงเนาะครับหญ้าลูซี่ผมอ่ะ ผมหว่านชนิดที่แบบเขาเจ้าบอกว่าห้ากิโลต่อไร่นึงเนี่ยผมก็บ่กล้าหว่านหลายปานนั้นเนาะครับเพราะว่าตอนผมซื้อมันกิโลละร้อยเนาะ ผมก็ใส่แค่ประมาณสองกิโลได้อยู่ดอกครับสองกิโลครึ่งจังซี่นะแต่มันเกิดดีเนาะครับนี่เห็นบ่เนี่ย อันนี้เป็นหยังมันบ่ตายที เพราะว่าพี่ชายใส่เครื่องสะพายบาตัดเนาะครับนี่ นี่ เห็นบ่เนี่ยครับสี่เหลี่ยมเนี่ย เราใส่สะพายบาตัดเลยครับเนี่ย มันก็เลยแบบเฮ้ย หญ้าไม่ตายเออ ไม่ตาย ไม่เหมือนกับที่เรา นี่ ใช้เครื่องตัด นี่นะครับ ใช้เครื่องตัด ตอนแรกมองนี้นี่หนาก็มูนะครับเนี่ย รอบแรกใช้เครื่องตัดตัดตอนเย็น นี่ แล้วหาบ่มีนะครับเป็นอย่างนี้ตัดตอนเย็น ตัดไว้ว่ามื้ออื่นเช้าสิมาหอบไปให้งัว คืนนั้นฝนตกนะครับเรียบร้อยเลยนี่เห็นบ่ ปล่อยถิ่มเลยนะครับนี่เห็นบ่ซากซากหญ้า พอปล่อยถิ่มมันก็ทับเงาหญ้าไปหมู่เก่านะครับบ่ได้ฟื้นเลยบัดทีนี้เน่าอัดกันตายจ่อยโอ้ ก็เป็นข้อผิดพลาดนะครับ คือตัดแล้วเคลียร์แปลงไม่เสมอนะครับนี่ นี่ นี่หม่องมันบ่ตายนะครับอันนี้คือหม่องบ่ตายเนาะนี่ เนี่ยเบิ่งหญ้าครับ แปลก อันนี้มองเอ้ามันถึกน้ำบ่ล่ะมัน โอ้ถืกอยู่หมายถึงว่าหม่องบ่ตายนี่คือเอ่อ ไอ อันอันนี้ก็รถตัดนะครับเนี่ยรถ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  เอารถตัด ผมก็เลยงงว่าเอ๊ะหม่องนี้มันคือบ่ตายวะ หรือว่าตัดแล้วดินดินมันแห้งติ หรือจั่งใดเนี่ยบัดหม่องนี้มันตายหรือว่าตัดแล้วมันดินมันซุ่มโพดติหรือจั่งใด หรือว่าดินตอนนั้นมันเป็นแบบมีความชื้นสูงตัดแล้วมันเลยตายติหรือว่า ไอ้ที่ไอ้ที่มันตายนี่คือ เพราะว่าดินไม่มีความชื้นตัดแล้วมันเลยตาย นี่จังจังสิ เดี๋ยวหาต้นบ่เห็นนะครับเดี๋ยว สิได้เอาหญ้าในมาแซมนะครับ มาแซมโดยการปลูกแบบ ก้าวละหลุมก้าวละหลุมไปนะครับ อันนี้เขาจึงสูบน้ำใส่อยู่เด้ครับเด้ เขาก็สิได้เฮ็ดเฉพาะเสาร์อาทิตย์กับยามแลงวันเลิกงานนะครับ เพราะว่าสูบน้ำเนี่ยมันบ่ได้อ่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะ มันบ่ได้แบบ หลายขั้นตอนนะครับ กดสวิตช์ น้ำมาเลยนะครับอืม ก็คือ ก็คือเอ่อลดง่ายนะครับแต่ว่าเราก็มองความคุ้มนำนะครับบ่แม่นว่าสูบหดสูบหดอย่างเดียวนะครับ มองความคุ้มเนาะ เห็นนะครับแปลงหญ้าทั้งหมดของเราก็สิบไร่ ที่พาเบิ่งมา สิบไร่ ที่ดูมา แต่ว่าจริงๆอ่ะสิบไร่ในสิบไร่นี่คือ ตั้งใจว่าสิปลูกหญ้าในเบิดเนาะครับ หญ้าในเบิดจังมันมาเลจังซี่ก็ น่าสิเอาในมาลงแซมนะครับหรือว่าน่าสิจงไว้แปลงเป็นขายพันธุ์เนาะครับ แบ่งพันธุ์ให้เอ่อ สมาชิกเกษตรกรอยู่ใกล้ๆเพราะเพิ่นบ่ได้ไปเอาไกลนะครับ ยังได้ไปปลูกเท่านั้นเท่านี้ก็เอามาตัดเอากิโลละห้าบาท สอบละห้าสิบบาทบ่ได้สั่งนะครับผมผมขายแบบบ่ได้สั่งเนาะยัดเอารถ บ่แม่นแนวที่สิไป เป๊ะปานใดนะครับ นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอ่าคือว่าตอนที่ เราจ้างเพิ่นปรับเนาะครับมันก็เสมอประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับ แปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับพื้นที่นาเนี่ยเราก็เลยบ่อยากเอารถลงไปอีกนะครับ แล้วก็แปลงนี้ที่เราไถนี่ที่แรก ที่แรกเนี่ยมันเสมอกันแล้วเนาะครับแต่ว่าเราไถอีกไถเพราะว่าตอนแรกพี่ชายสิปลูกข้าวโพดเนาะ ดินมันแห้งโพด ดินมันแห้งเกินไปก็เลยบ่ได้ปลูก ก็เลยพักข้าวโพดไว้ก็เลยสิเอา อ่า ที่จงไว้ที่แรกคือสิขยายหญ้ามันมาเลสองแปลงนั่นก็จะเป็นสองไร่สองไร่สามไร่ละเอานี่ แปลงนี่ นี่จากนี่ไปนี่เป็นสามไร่โซนนี่สามไร่ สามไร่เกือบสี่ไร่พุ่นละเพราะว่าแปลงหญ้าในมันแปดไร่เนาะโอ้ยแปลงหญ้าในท่อนพันนี่สองไร่ แต่บัดที่นี่พี่ชายมาไถว่าสิปลูกข้าวโพดล้อนะแต่ว่า มันบ่ตอบโจทย์ โอ้ยดินมันแห้งบ่แม่นมันบ่ตอบโจทย์ดินมันแห้งก็เลยบ่ได้ปลูกเนาะครับ บัดทีนี้บ่บ่ทันปลูกก็เลยว่า ไถไว้แล้วก็โอเคล่ะเดี๋ยวสิเอาหญ้าในมาลงเนาะครับ สูบน้ำใส่แล้วก็ไล่ดินจักหน่อย เอาประมาณเก่าล่ะครับระดับเก่าจัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ โอเคแล้วนะครับเพราะว่าเราบ่มีฝีมือสิไล่ ฮอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับถึงว่าสิเป็นไร่อ่าปรับแบบ อ่าเขาเขาเอิ้นอิหยังล่ะปรับแบบน้ำเนาะครับเราก็ บ่มีฝีมือในการปรับ อ่า จนว่าให้มันเสมอกันแบบ เก้าสิบห้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้จังซี่นะครับ แล้วก็พาเบิ่งหม้องนี้นะครับนี่ แปลงนี้นะครับนี่งานนี้งานนี้งานนี้เพิ่งตัดไปตอแรกเมื่อกี้นะครับนี่ อันนี้คือหญ้าตอที่สองนะครับเอาหญ้าตอแรกตอแรกหมายถึงว่าปลูกปุ๊บแล้วก็ตัด ตัดรอบนึงไปว่าคั่นนี่ ปงขึ้นมาเป็นตอตอที่สองที่ตอแรกก็คือยืนต้นอันนี้ตอสอง แม่นวางซั่นบ่ ผมก็บ่เข้าใจกันนะครับนี่ มันสิห่างกัน ห่างกันอยู่ อ่าเขาเอิ้นอิหยังห่างกันอยู่รอบนึง รอบนึงคันมองคันแปลงนี่นี่บางๆนี่บางๆคือจังคนนี่ นี่นี่นี่ มันบ่เต็มพื้นที่นี่ คือตอหนึ่ง ตัดตอหนึ่งขึ้นมาตอสองกัดตัดที่แรกไปแล้วนี่ครับบัดที่นี่มองหนาๆมองนี่นะครับนี่ ตัดที่ที่สองแล้วขึ้นมานี่คันตัดอีกคือจะเป็นรอบที่สามนะครับนี่มองหนาๆนี่นี่ นี่ นี่นะครับหนาแล้วก็ยาวนำเนาะครับนี่ เริ่มออกดอกแล้วนะครับปลูกได้ดีเด้อนี่นะครับ รู้สึกว่าเอาซ้ำนี่ไปปลูกนี่โอ้เกิดดีนะครับเกิดปลูกปลูกไม้นะครับหมายถึงว่าปลูกไม้เนาะเอาไปปลูกไม้นี่เกิดดีเนาะ แปลงนี้หญ้าในสองไร่นะครับนี่ ลงทุนไป สามพัน บาทนะครับหกร้อยกิโล บางคนเปรียงว่าเอาคือมันคือบางแท้เนาะครับก็ ก็คือตอน ปลูกก็คือปลูกแค่หกร้อยกิโลนะครับแล้วก็บ่ได้สั่งน้ำนะครับกะเอาเลย ปลูกไปแบบปลูกแบบธรรมดา คุณหมอ